วันพรุ่งนี้วันเด็กเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยทางทหารในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็ได้รับคำสั่ง
อืม
ว่าให้ไปมอบของขวัญให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆในพื้นที่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอยะหลังจังหวัดปัตตานีนะครับเพราะว่ามีทหารอยู่ชุดหนึ่งเนี่ย ได้รับคำสั่งให้ไปมอบของขวัญให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอยะหลังเนี่ยนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยถูกคนร้ายเนี่ยลอบวางระเบิดรถของเจ้าหน้าที่ทหารเป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเสียชีวิต2นายนะครับจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนชนบทหมู่ 4 ที่บ้านบากะตำบลประจันอำเภอยะหลังจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับรถยนต์กระบะอีซูซุดีแม็กคันนี้ อยู่ในสภาพพังยับเยินเลยนะฮะเพราะว่าถูกแรงอัดของระเบิดเสียหายทั้งคันนะครับ แล้วก็มีทหารที่เสียชีวิตทันที2นายในที่เกิดเหตุนะครับคือสิบเอกสหเทพปีไทยสงฆ์อายุ 27 ปีและพลทหารอนุรักษ์สุนทรพักษ์อายุ 22 ปีนะครับ แล้วก็มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บอีก2นายคือร้อยเอกอนุชา มหาลีวีรัศมีอายุ 31 ปีและสิบเอกนิรันดร์ประสิทธิพัฒน์อายุ 31 ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ ทั้ง 4 นายวันนี้ปฏิบัติหน้าที่โดยมีร้อยเอกอนุชาเป็นผบ.ร้อยนะครับนำกำลัง ไปปฏิบัติหน้าที่มอบของขวัญให้เด็ก ในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบนะครับหลังจากที่มอบของขวัญให้กับโรงเรียนบ้านประจันเสร็จแล้วก็เดินทางต่อจะไปมอบให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านบือแนปาแนขณะที่รถยนต์มาถึงที่เกิดเหตุ ก่อนจะถึงโรงเรียนแค่3 กิโลเมตรเองนะฮะ
ครับ
คนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนได้นำระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊สน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัมเอาไปตั้งไว้ในท่อลอดใต้ท้องถนนแล้วก็ลากสายไฟยาวเข้าไปในป่านะครับพอรถทหารมาถึงปุ๊บคนร้ายจุดชนวนระเบิดทันทีฮะ
อืม อืม
นี่ฮะ ก็เป็นเหตุให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ทั้งที่ทั้ง4ท่านเนี่ยก็ตั้งใจจะเอาของขวัญไปมอบให้กับเด็กๆเนี่ยแล้วก็
เออ
วันนี้ ทหาร2นายที่เสียชีวิตก็คือสิบเอกสหเทพและพลทหารอนุรักษ์นะครับ ก็ ถูกนำศพไปไว้ที่วัดสุวรรณากรนะครับในช่วงเย็นที่อำเภอหนองจิก โดยมีการทำพิธีรดน้ำศพนะครับ จากนั้นได้นำศพขึ้นเครื่อง 430 ของกองทัพอากาศเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดบ้านเกิดต่อไปนะฮะ
อืม
อื้อหือ แล้ว
โอ้โหดูสภาพรถ
ยับเยินเลย
ตายสองเจ็บสอง
ครับ
นะฮะ
มาก่อเหตุวันนี้ด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันต้องส่งผลกระทบต่อบรรยากาศงานวันเด็กในวันพรุ่งนี้แน่ๆ
สะดุดเลย
นะสะดุดเลย
ต้องเอาใจช่วยแล้วก็ต้องเอากำลังเข้าช่วยด้วยแหละนะฮะ
ใช่ฮะ
ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเด็กๆนั้นก็ต้องมีสิทธิ์ เที่ยววันเด็กเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมมีความคืบหน้ากรณีของช่างภาพจากทางเนชั่นนะฮะที่ป่วยฉุกเฉินอยู่ที่อาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้ระหว่างการทำหน้าที่นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าขั้นตอนนั้นก็ปรากฏว่าอย่างที่ท่านทราบนะฮะความคืบหน้าอาการของคุณสกลสนธิรัตน์นะครับที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกลางนะครับวันนี้ทางแพทย์หญิงสุภาพรกลลักษณ์รองผู้อำนวยการฝ่ายศัลยกรรมโรงพยาบาลกลางนะครับก็ ออกมาแถลงบอกนะครับว่า เลือดเนี่ยออกในแกนสมองนะครับต่อมาก้อนเลือดก็ขยายตัวเข้าโพรงน้ำในสมองและเนื้อสมองบริเวณข้างเคียงจึงได้ทำการผ่าตัดเพื่อนำก้อนเลือดนั้นออกนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ ทางโรงพยาบาลได้มีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองของคุณสกลอีกครั้งนะฮะก็ไม่พบก้อนเลือดหรือว่าเลือดออกเพิ่มเติมแต่พบว่ามีภาวะน้ำคั่งอยู่ในโพรงสมอง ก็เลยต้องทำการผ่าตัดใส่สายระบายน้ำในโพรงสมองซึ่งตอนนี้อาการของคุณสกลก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะฮะไม่ตอบสนองต่อการกระตุ้น และยังต้องรับการรักษาอยู่นะครับต้องให้หมอดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะฮะ
ครับ
นี่นะฮะเมื่อวานนี้เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึงตี
ครับ
2นะฮะและนี่ก็เป็นช่วงที่คุณสุทธิชัยหยุ่นนะฮะประธานกรรมการบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปนะฮะแล้วก็บรรณาธิการอำนวยการเครือเนชั่น ก็เข้าไปเยี่ยมอาการของคุณสกลนะครับแล้วก็พูดคุยกับทีมแพทย์ที่ให้การรักษานะฮะ
ในขณะเดียวกันก็มีการแถลงข่าวนะครับที่
ครับ
สภานะครับโดยมีผอ.โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับพลตรีชุมพล เปี่ยมสมบูรณ์นะครับมาแถลงข่าวด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านก็อธิบายนะครับเพราะว่ากรณีของเจ้าหน้าที่นะผู้ช่วยพยาบาล ก็เป็นประเด็นที่ หลายคนสงสัย
ครับ
นะครับท่านผอ.โรงพยาบาลก็ อธิบายนะครับว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ล่าช้านะครับซึ่งตามขั้นตอนแล้วก็ต้องมีกระบวนการประเมินของทีมแพทย์กู้ชีพประจำสภาของทางโรงพยาบาลนะครับเป็นไปตามขั้นตอนและมาตรฐานขณะที่ประเมินร่างกายผู้ป่วยก็พบว่าอยู่ในสภาวะที่ยังสามารถตอบสนองได้โดยลำดับเหตุการณ์ได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยเป็นลมจากนั้นภายใน10 นาทีมีพยาบาลประเมินเบื้องต้นว่าน่าจะมีอาการทางสมองจึงตามแพทย์แล้วก็ติดต่อรถพยาบาลอีกคันให้ออกมาจากโรงพยาบาลไปที่นั่นนะครับเรื่องที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่นำส่งผู้ป่วยเลยก็ยืนยันว่าตามหลักการแพทย์การนำส่งผู้ป่วยนั้นต้องมีขั้นตอนการประเมินก่อนโดยเฉพาะเรื่องของการหายใจเพราะหากระหว่างนำส่งเกิดมีปัญหาก็อาจจะเกิดความสูญเสียยิ่งกว่า ส่วนเรื่องที่มีการถามถึงประกันสังคมของผู้ป่วยก็ยืนยันว่าตรงนั้นอาจจะเป็น ยุทธศาสตร์ที่ใช้พูดคุยกับผู้ป่วยเพื่อเช็คดูว่าผู้ป่วยตอบได้ไหม
ครับ
รู้สึกตัวอะไรหรือเปล่า นะครับก็ถามว่าทำประกันสังคมที่โรงพยาบาลไหน
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณสกลก็ตอบได้โรงพยาบาลกลาง
อืม
นะครับ
อืม
กรณีปรากฏเป็นข่าวว่าไม่นำส่งทันทีเพราะรถฉุกเฉินต้องรอเตรียมพร้อมให้กับสมาชิกรัฐสภานี่ฮะตรงนี้นะครับ ยืนยันหากเกิดภาวะฉุกเฉินที่สำคัญต่อชีวิตจะไม่มีการแยกแยะว่าเป็นใครจะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีแต่ตามข่าวที่เกิดขึ้นต้องมีการสอบสวนว่าผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยพูดแบบนั้นจริงหรือเปล่าเพราะยอมรับว่ามันมีความผิดพลาดในกระบวนการรับส่งและความรู้สึกที่จะต้องมีการปรับปรุงแต่ก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสื่อมวลชนประจำสภาเมื่อวานนี้การนำส่งไม่ได้ล่าช้าท่าน พลตรีชุมพลบอกนะครับเพราะเมื่อมาถึงโรงพยาบาลกลางผู้ป่วยยังมีสติและตอบสนองได้อยู่คือไม่ได้มาแล้วมันเพียบแปร่เพราะว่ามัวแต่ไม่เอารถมาส่งนะครับ
อืม
คุณหมอสามารถตันอริยกุลก็บอกแบบนั้นนะครับเมื่อผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลกลางอาการทั่วไปเนี่ยไม่ผิดปกติมากนักนะฮะมีอาการทางใบหน้าและสายตาเท่านั้นแต่คนไข้ยังมีสติและตอบโต้ได้หลังจากเอ็กซเรย์ก็พบว่ามีอาการเลือดออกที่ก้านสมองขนาดประมาณเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับนี่ฮะ แล้วก็คุณหมอสามารถก็พูดคล้ายๆกับท่านผอ.โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับก็บอกว่า ต้องมีการ เช็คสภาพประเมินก่
ครับ
อืม
อนจะนำออกมานะครับ ซึ่งคุณหมอสามารถบอกว่าอาการของคุณสกลนั้นก็ตอบได้ยากว่าจะหายดีกลับคืนมาเป็นปกติหรือไม่นะครับเพราะอาการเลือดออกที่ก้านสมองเหมือนกับคัตเอาท์มีปัญหาไม่ใช่มีปัญหาแค่หลอดไฟ
ครับ
อืม
มีปัญหาที่ตัวคัตเอาท์เลยนะครับดังนั้นต้องใช้เวลาประเมินระยะหนึ่งแต่ว่าตอนนี้อาการโดยรวมเนี่ยปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยแล้วนะครับนี่ฮะ
อืม
ระหว่างการแถลงข่าวนี้นะครับผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนรัฐสภาจำนวนมากร่วมกันซักถามและมีอยู่2คำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ
ครับ
นักข่าวถามว่า ถ้าโทษนะฮะถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เกิดเป็นอย่างคุณสกล
อืม
นะฮะต้องมีการประเมินก่อนไหม
เออ
ต้องมีการประเมินตามขั้นตอนถามอะไรก่อนไหมนะครับ
เออ
2ในอดีตเนี่ยเคยมีสมาชิกรัฐสภาเป็นลม
ครับ
พบว่ามีการนำส่งโรงพยาบาลทันทีไม่ต้องมีการรอขั้นตอนประเมินหรือสังเกตการเหมือนอย่างที่คุณสกลเจอ
อ๋อ อืมอืม
นะฮะทำไมเป็นแบบนั้นสองคำถามนี้
ครับ
ไม่มีใครตอบชัดเจน
ไม่มีใครตอบ
เออ
คือสื่อมวลชนก็แบบสมมุติแบบสุดๆเลยอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นผบ.ทบ.เนี่ยเป็นอย่างคุณสกลเนี่ย
เออ
ต้องมาประเมินไหมท่านผบ.ทบ.มาวัดความดันก่อน
อืม เออ
ท่านทำประกันสังคมที่ไหน
เออ
อะไรเงี้ย ท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ท่านตอบอะไรได้ไหม
อืม
อาการเป็นยังไง
นี่นะฮะ
อย่างสสที่เอาที่เคยเป็นลมจริงๆเนี่ยคุณนิคมวิวัฒนดิษฐ์กุลสสแพร่พรรคเพื่อไทย
ครับ
คุณอาคมเอ่งชวนสสกระบี่พรรคประชาธิปัตย์สองคนนี้เนี่ยเคยเป็นลมในสภา
อ๋อ
ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะทีมแพทย์ฉุกเฉินที่ประจำอยู่หน้าห้องประชุมสภาเนี่ย นำส่งโรงพยาบาลทันทีเลย
อืม
อืม
ไม่ได้มีการมาซักถามประวัติประเมินอาการเบื้องต้นอย่างกรณีของคุณสกลเลย
อืม
อืม
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตว่าทำไมมันแตกต่างกันเนี่ย
นี่นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะ ก็มีการไปสอบถามเพื่อนนักข่าวด้วยกันที่ปฏิบัติหน้าที่ตอนที่คุณสกล
ครับ
ป่วยฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างคุณสวัสดิ์ปัญยศช่างภาพหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับหลังจากที่ถ่ายภาพงานประธานนะฮะคุณเอก็คือคุณสกลนี่แหละกลับมานั่งที่เพื่อจะส่งภาพตอนนั้นเอก็มาเรียกผมพี่บอยพี่บอยผมก็นึกว่าคุณเอเรียกให้ไปดูภาพถ่ายแต่ปรากฏว่าคุณเอบอกว่าผมไม่ไหวแล้วช่วยพาไปห้องพยาบาลหน่อยจากนั้นก็เลยช่วยกันพยุงเพื่อจะไปห้องพยาบาลแต่เอก็ยังบอกว่าผมไม่ไหวแล้วพี่
ครับ ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง
อืม
ก็เลยไปเรียกพยาบาลเพื่อมาดูอาการพอพยาบาลมาถึงก็ให้เอนอนราบกับเก้าอี้แล้วก็ตรวจสอบอาการแต่ผมก็คือคุณสวัสดิ์ปัญยศเนี่ยนะฮะจากไทยรัฐผมก็บอกไปว่าอาการแบบนี้เนี่ยเอารถออกเลยได้ไหมครับ แต่ก็ได้รับคำตอบว่าออกไม่ได้เพราะเคยมีกรณีซ้ำซ้อนแล้วเอารถออกแล้วโดนดุ
อืม
จากนั้นเขาก็ได้วอเรียกศูนย์ ถามว่าแล้วก็ถามต่อว่าประกันสังคมอยู่โรงพยาบาลไหน
อืม
ก็บอกว่าอยู่โรงพยาบาลกลาง
อืม
แล้วสักพักหนึ่งหมอมาถึงก็ตรวจอาการอีกรอบนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่นักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์เริ่มมีอารมณ์ถามว่าทำไมยังไม่ส่งสักที ที่สุดแล้วก็มีรถมารับนะฮะเป็นรถจากศูนย์นเรนทรนะฮะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยมากกว่าครึ่งชั่วโมง ก็สอดคล้องกับคุณไกรวิทย์สินทุประภา
ครับ
ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่สังเกตด้วยตาเนี่ยเห็นว่าพี่เอน่าจะอาการหนักหน้าซีดหน้าเหลืองมือไม้เหลืองเหมือนไม่มีเลือดนั่งก็ไม่ได้ก็เลยให้พี่เอนอนราบลงพี่เอบอกว่า
เออ อืม
ชาไปครึ่งตัวแล้วทุกคนก็รู้ว่าพี่เอเนี่ยเป็นความดันคงต้องเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสมองแน่ตอนนั้นมีพยาบาล 2-3 คน มาวัดความดันถามอาการคุยอยู่นานพี่เอก็บอกตลอดว่าผมไม่ไหวแล้วครับ นะแล้วก็ไม่ได้คุยกับพยาบาล ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ไหวแล้วนะแต่เหมือนทำไมชักช้าเหมือนรออะไรสักอย่าง
อืม
แล้วตอนนั้นคนที่เขามาดูอาการคุณเอ๋ก็เริ่มถามว่าทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลสักทีอาการหนักแล้วคุณจะชักช้ารออะไรอยู่คนจะตายอยู่แล้ว แล้วก็บอกแต่เราบอกว่ารอรถรอรถอยู่
อืม
คนก็เลยถามว่าก็รถมันมีอยู่แล้วทำไมไม่ใช้
เออ
นะฮะก็มีคนในทีมพยาบาลบอกว่ารถคันนี้ต้องสแตนบายใช้ไม่ได้เพราะมีไว้สำหรับสสแล้วก็สว
ครับ อืม
โอ้โห
ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหา
นี่
ครับ
ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มีใครไปต่อว่าต่อขานสสสวหรือนักการเมืองนะฮะ
ไม่ได้มีใครไปว่าท่านประธานสมศักดิ์
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลย
เพียงแต่สงสัย ว่าทำไมถึงแบบชักช้านะฮะ
ใช่
แล้วก็คือเห็นอยู่ว่าผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยรอรถอีกคันหนึ่งมา
รอรถอีกคัน
ก็เลยถามไปเรื่อยถามไปเรื่อยทั้งที่